สวัสดีครับ ผมเมธาวุฒินุตุแก้ว ห้าสามหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์สี่ห้าเก้า ครับ Object ที่ผมเลือกก็คือเครื่องตีราคานะครับ กลไกการทำงานของมันก็คือ จะมีเฟืองอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะมีตัวเกี่ยว พอกดไปแล้ว ตัวตัวเกี่ยวจะเกี่ยวเฟืองให้หมุนนะครับ แล้วก็เพื่อจะหมุนกระดาษ ทำให้ ตัวกระดาษเลื่อนไปข้างหน้า แล้วก็จะมีหัวปั๊มนะครับ พอกดไปหัวปั๊มก็จะกดลงมาทำให้กระดาษโดนที่ปั๊มกดลงไปก็จะปั๊มออกมาเป็นป้ายราคานะครับ ก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็น โมเดล Develop Object นะครับ การทำงานมันก็คืออย่างที่บอกครับจะมีเฟืองอยู่ แล้วก็จะมีขาเกี่ยวเฟือง อยู่ แล้วพอกดลงไปการทำงานมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่ง โมเดล Develop ตัวแรกของผม ก็คือผมสนใจที่ขาเกี่ยวเฟืองนะครับ ก็เลยลองดูว่า อุปกรณ์ไหนที่สามารถที่จะมาทดแทน ขาเกี่ยวเฟืองตัวนี้ได้ เพราะว่า มันลำบากที่จะตัดออกมา ผมก็เลยลองดูที่บานพับนะครับ ว่า คุณสมบัติของมันน่าจะมาเอามาใช้ในตรงนี้ได้ก็คือ เวลากดลงไปอย่างนี้นะครับ บานพับก็จะบานออก พอกดปิดตัวนี้ บานพับตัวนี้ก็จะไปดันทำให้เฟืองหมุนนะครับ แล้วก็ develop ตัวต่อไปครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งเพิ่มความสัมพันธ์ ให้กับตัวเฟืองแล้วก็ ตัวอื่นมากขึ้นครับ โดยมีไม้ มาเพิ่มความสัมพันธ์โดยการพอกดลงไปปุ๊บไม้จะกดเข้าลงมา แล้วก็ตัวเกี่ยวเฟืองตัวนี้จะทำให้เฟืองหมุนแบบฟรีนะครับ ซึ่ง ลองคิดมาแบบว่าไม่ต้องหมุนไปทีละแก๊กเราให้เฟืองหมุนแบบฟรี ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ โมเดล develop ตัวที่สาม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็เพิ่มความ สัมพันธ์มาอีกครับ โดยมีเฟืองแล้วก็มีแท่งแท่งไม้แท่งนี้นะครับ เวลาเลื่อนไปข้างหน้า แท่งไม้ก็จะไปข้างหน้า เลื่อนกลับแท่งไม้ก็จะดึงกลับมา โดยที่เวลาเลื่อนไปข้างหน้านะครับ เฟืองก็จะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกี่ยวเฟืองให้ตัวเฟืองตัวนี้หมุนนะครับ แล้วก็จะมีไม้ส่วนนี้ไปดันไม้ส่วนนี้ให้มันเลื่อนไปข้างหน้านะครับ พอเลื่อนไปข้างหน้าปุ๊บ เฟืองตัวนี้ก็จะหมุน เพราะว่ามีตัวเกี่ยวเฟืองตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ การทำงานมันก็สัมพันธ์กันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ถึงตัว final นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ครับ ซึ่ง ข้อผิดพลาดที่ผมได้จาก โมเดลทั้งสาม develop นั่นก็คือ การทำงานของเฟือง ยังไม่สัมพันธ์กับ ส่วนอื่นๆ เพราะว่าพอเฟืองหมุนแล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกัน ผมจึง develop ตัว final ตัวนี้ขึ้นมา โดย ขาเกี่ยวนั้นก็ develop ให้มันง่ายขึ้น จากการที่ตอนแรกตัดเป็นเฟืองซี่ตามเฟืองนี่นะครับ ผมก็ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา แล้วก็ใช้ความสามารถหรือคุณสมบัติของสปริง ในการเป็นตัวเกี่ยวเฟืองแทนพอกดลงมา สปริงก็จะแรงดันเข้าไป แล้วก็ดันขึ้นมา ซึ่งประสิทธิภาพก็เหมือนเท่าๆกับตัว Object นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ผม develop มาเพราะว่าการทำงานของมันจะค่อนข้างสัมพันธ์กับตัว Object มากขึ้น เพราะว่าพอเฟืองหมุนแล้ว ถ้าดูจาก Object พอเฟืองหมุน จะเป็นตัวหมุนกระดาษทำให้ตัวหัวปั๊มมาปั๊มกระดาษได้ มันก็สัมพันธ์กันครับ ตัวนี้ก็เลย พอเฟืองหมุน หมุนไปเรื่อยๆ จะมีขาเกี่ยวขาเกี่ยวเฟืองตัวหนึ่งติดไว้กับเฟืองครับ พอเฟืองหมุน ขาเกี่ยวก็จะหมุนไปตามเฟือง พอหมุนไปเรื่อยๆ ก็จะมีเฟืองอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในล้อนี่นะครับ แล้วก็พอหมุนไปถึงเฟือง ขาเกี่ยวก็จะเกี่ยวเฟืองทำให้ล้อเคลื่อนที่ข้างหลังครับ ขอบคุณครับ